ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารทีมชาติไทย U23 กันอีกเช่นเคยครับเพราะว่าข่าวทีมชาติไทยชุด U23 เนี่ยก็ได้มีการตั้งโค้ชกุนซือใหม่ของทีมชาติไทย U23 กันแล้วครับแล้วก็ตัวเต็งที่เราเคยคาดการไว้นี่ไม่ถูกสักคนครับแล้วก็มาดามแป้งครับนายกสมาคมฟุตบอลทีมชาติไทยก็ได้สานต่อเจตนารมณ์ Japan Way ครับคือเขาใช้โค้ชญี่ปุ่นนะครับมาคุม U23 แล้วก็โค้ชคนนี้ก็รู้จักกับ อิชิอิด้วยครับเคยทำอยู่ทีมญี่ปุ่นมาก่อนนะเคยเจอกันเคยรู้จักกันครับก็ได้มาร่วมทีมพัฒนาฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับแล้วก็โค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทย U23 เนี่ยเขาชื่อว่าทาคายุกินิชิกายะนะครับทาคายุกินิชิกายะเนี่ยเขาก็มาเป็นโค้ชทีมชาติ U23 ในปัจจุบันครับเพื่อจะไปลุยในฟุตบอลเอเชียแล้วก็ซีเกมที่กำลังจะถึงนี้นะครับที่จะแข่งกันในปี 68 นั่นแล้วก็จะมาพูดถึงข่าวของโค้ชคนนี้แล้วก็ประวัติความเป็นมาว่าเขาเคยคุมทีมไหนมาก่อนแล้วก็เขาเนี่ยเรียนโค้ชเนี่ยจบอะไรมาครับถึงได้มาเป็นโค้ชทีมชาติไทยให้พวกเราได้ติดตามกันในจนถึงปัจจุบันนี้ครับเขาก็มีสถิติมากมายที่เขาเคยคุมลีกมาแล้วก็มีสไตล์การเล่นที่เรียกได้ว่าสอดคล้องกับแนวทางที่อิชิวางไว้ครับนี่คือโค้ชของทีมชาติไทย U23 ครับนี่คือโค้ชของทีมชาติไทย U23 ชุดเยาวชนคนปัจจุบันนะก็คือทาคายุกินิชิกายะครับแล้วก็การแต่งตั้งนะแล้วก็การเปิดตัวเนี่ยนายกสมาคมก็ให้มอบหมายคุณชาญวิทย์ครับผลชีวินอุปนายกสมาคมก็ร่วมถ่ายภาพกับทาคายุกินิชิกายะแล้วก็ลงนามอย่างเป็นทางการเซ็นสัญญาครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายเทคนิคสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ร่วมหารือกับอิชิอิแล้วก็เฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่นะถึงแนวทางและรูปแบบการทำทีมชาติไทย U23 ว่าเขาจะต้องการให้ U23 เนี่ยทำทีมแบบไหนเพื่อจะขึ้นไปชุดใหญ่ครับก็ได้มีการประสานงานกันแล้วก็ประวัติของทาคายุกินิชิกายะเนี่ยประวัติคร่าวๆคือเขาเนี่ยอายุ 51 ปีครับมีประสบการณ์ในการค้าแข่งกับหลายสโมสรในเจลีกครับแล้วก็เคยแข่งให้กับนาโกย่าแกมปัสแล้วก็อาวิสปาฟุกุโอกะแล้วก็โตเกียวแวร์ดี้นะเจฟยูไนเต็ดแล้วก็เลอันบิเลกนิงาตะนะครับเขาเคยเล่นให้กับทีมพวกนี้มาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ retire จากการเป็นนักแข่งแล้วก็ได้มาเข้าร่วมอบรมหลักสูตร J License ครับหลักสูตรของญี่ปุ่นครับแล้วก็หลักสูตร J License เนี่ยเป็นหลักสูตรที่เทียบเท่ากับ AFC Pro คือ Pro License นะครับ JFA License ก็คือเหมือนกับว่าทางสมาคมญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแบบฝึกของโค้ชเนี่ยที่มันอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับของ AFC นะครับเขาก็มาจัดเป็นของตัวเองคือเหมือนกับให้เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบกับทีมชาติไทยก็คือทีมชาติไทยเราออกทุนให้ครับประมาณนี้แต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นไม่ได้ออกทุนให้แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีเปิดโรงเรียนสอนเองนะครับโรงเรียนสอนแล้วก็ความสามารถของโรงเรียนเนี่ยสอนโค้ช JFA License เนี่ยก็มีความสามารถเทียบเท่ากับหลักสูตรของ AFC Pro นะครับที่คือหลักสูตร Pro License ครับที่ยูฟ่าเขาได้กำหนดไว้แล้วก็ได้ไปทำงานกับหลายสโมสรครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัย สกุบะครับโตเกียวแวร์ดี้แล้วก็มหาวิทยาลัยชูเคียวแล้วก็ทีมอามิเล็กนิงาตะแล้วก็ทีมมิโตะฮอลลีฮอกครับแล้วก็ SC ซากามิฮาระแล้วก็มัตสึโมโตะครับยามังงะนะครับเขาก็ได้รับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่คุมเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ในโซนเอเชียรอบ2เนี่ยทั้งนี้นะการแต่งตั้งนิชิกายะถือเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชาวญี่ปุ่นคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ต่อจากอากิระนิชิโนะเลยโดยมีภารกิจสำคัญในการทำหน้าที่ในรายการฟุตบอลแข่งขันซีเกมครับ 2025 หรือปี 68 แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียปี 68 ก็คือผมจะสรุปให้ฟังครับจากสิ่งที่ผมนำมาอ่านให้คนฟังก็คือโค้ชคนเนี้ยทากายุกินิชิกายะเนี่ยเขาเคยคุมสิงคโปร์ชุดใหญ่มาก่อนนะครับแล้วก็เคยคุมเจอทีมชาติไทยด้วยแล้วก็มีการเล่นที่ดีทีมชาติไทยก็ได้ไปสรรหาหรือให้สเกลเนี่ยไปดูฟอร์มไปส่องฟอร์มมาแล้วนะครับก็ส่องฟอร์มการส่องฟอร์มของทีมชาติไทยเนี่ยก็ส่องเห็นได้ชัดว่าเขาเนี่ยมีฝีมือก็สามารถพัฒนานักเตะของเราเนี่ยให้สอดคล้องกับการทำทีมของอิชิได้นะครับทำให้เราเลือกเขาเนี่ยมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนะครับทากาโยกินิชิกายะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยU23 รุ่นเยาวชนนะครับเขาก็ได้มารับงานอย่างเต็มตัวครับสำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลครบถ้วนให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบกันครับข้อมูลวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนไลให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ